สวัสดีจ้ายายนีเสียงใสๆมาแล้วเด้อ มื้อนี้ยายนี มาอยู่ตรงจุด สนามบิน ของ ซิดนีย์เด้อค่ะ from Australia ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเครื่องบินกันได้เด้อเป็นจั่งใดน้อเครื่องบินแถวนี้ <laughs> ช่วงโควิดเครื่องบินก็จะบอบบางเลยค่ะพี่น้อง บ่ค่อยมีเครื่องเท่าใดเลยเนี่ยเบิ่งเอาเด้อ <laughs> เครื่องบินเครื่องบินเห็นบ่ เอ้ยคักขนาดเนาะ ให้มาเบิ่งเด้อค่ะ คนก็บ่มีเด้อค่ะพี่น้อง เพราะเขายังบ่ได้เปิดมันบ่โอ้ย คักขนาดเนาะ เงียบเชียบ ตามท้องเรื่อง <laughs> อันนี้ก็อยากให้เบิ่งเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> เงียบซิลี่เลยเห็นบ่ โอ้ยมีแต่ไอ้ คนดูแล <laughs> เงียบซิลี่เงียบซิลี่จีปีจีปีเห็นบ่ เงียบหมดเลยอืม เพราะว่าช่วงโควิดนะคะพี่น้องเขาจะบ่ค่อย เขาจะบ่ค่อยเที่ยวเท่าใดเด้อค่ะพี่น้องช่วงโควิดเนาะ เขาจะบ่ค่อยเที่ยวกันเท่าใดดอก โอ้เอกสารยากอยู่เด้ ตอนนี้ยายนีก็มารอเครื่องเด้อค่ะเข้าเกาะนิวแคลิโดเนียเด้อค่ะ บ่ายสองโมง ก็บ่ายสามโมงพุ่นน่ะ บ้านเขาเด้อ <laughs> ไปถึงบุญกันแลงพอดีเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเวลานั้นยายนีจะอัปเดตเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง ยายนีจะอัปเดตเรื่อยๆเด้อว่ามันมีหยังแด่ เมืองนี่เออ ให้สมกันแม่นบ่ ของดีมีน้อยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยคัก ในนี้นั่งเครื่องมาจากกรุงเทพเด้อค่ะ สิบชั่วโมงกับสิบเอ็ดชั่วโมงเด้อค่ะ มันเลทเนาะอืม แล้วก็มานั่งคอย คักบ่เอ้ยสนุกค่ะ <laughs> สมสมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ นานๆมาสมเทื่อหนึ่งโอ้ยอย่างนี้สองปีแล้วบ่ได้มาเนี่ย เดี๋ยวอีกสักสองปีมาอีกเทื่อหนึ่ง สองปีสองปีมาเทื่อ <laughs> เข้าเกาะเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยคักขนาดเนาะ จ้าบบ่สุดยอด เบิ่งกันเด้อ มีให้สม ผู้ใดบ่ได้มาก็บ่เป็นหยัง สมเอาเด้อเนี่ยนี่ถ่ายให้เบิ่งเด้อ เออผู้คนบ่มีดอก อันนี้ให้สม <laughs> ว่ามันเป็นจั่งใด <laughs> เอ้ยคักเนาะ ผู้คนบ่มีเด้อค่ะพี่น้องเงียบซิดี เพราะว่า มันยังเช้าอยู่เนาะ อืมก็บ่เช้าเด้ อยู่ไอ้ซิดอยู่ซิดนีย์บ่เช้าเด้บ้านเฮานี่เจ็ดโมงนี่ เขานี่จะเที่ยงแล้วเด้